ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการจัดการบัญชีเจ้าหนี้ลูกหนี้กันนะครับ สำหรับการจัดการบัญชีลูกหนี้เจ้าหนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ทำงานเมื่อมีการเปิดบิลขายหรือบิลซื้อไปแล้ว หากมีการใส่หมายเลขการติดตามที่เอกสารใบแจ้งหนี้การขายหรือว่าใบกำกับภาษีซื้อเอาไว้ ก็จะสามารถจัดการกับยอดเงินที่ต้องชำระหรือรับชำระ รวมถึงวันครบกำหนดจ่ายหรือรับชำระของเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ได้นั่นเองครับ ซึ่งการจัดการในส่วนของลูกหนี้เจ้าหนี้จะไปทำต่ออีกทีที่บัญชี 2 ลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้นั่นเองครับ โดยก่อนที่จะไปทำการจัดการลูกหนี้กับเจ้าหนี้ จะต้องมาทำการตั้งค่าเปิดใช้งานฟังก์ชันการจัดการเจ้าหนี้ลูกหนี้ก่อน โดยการตั้งค่าดังกล่าวจะอยู่ที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าฟังก์ชัน แท็บบัญชี การจัดการเจ้าหนี้ลูกหนี้ ที่รายการนี้จะแบ่งหัวข้อการจัดการออกเป็น 2 ส่วน คือ 1. การจัดการหมายเลขลูกหนี้ และ 2. การจัดการหมายเลขเจ้าหนี้ เมื่อคลิกเข้ามาที่รายการดังกล่าวแล้ว จะมีหน้าต่างการตั้งค่าแบบนี้ปรากฏขึ้นมาครับ ซึ่งการตั้งค่าการจัดการหมายเลขลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้จะหมายถึงเมื่อสร้างเอกสารพร้อมกับระบุบัญชีที่มีการตั้งค่าเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้แล้วนั้น หมายเลขของลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้ก็จะถูกกำหนดและจัดการตามหมายเลขการติดตามในบัญชี 2 ลูกหนี้เจ้าหนี้นั่นเองครับ ซึ่งสามารถเลือกการตั้งค่าเป็นจำเป็นต้องใช้ ตัวเลือกและไม่ใช้ได้ครับ เมื่อทำการตั้งค่าการจัดการหมายเลขลูกหนี้เจ้าหนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากคลิกมาที่บัญชี 1 ใบแจ้งหนี้ ที่เมนูใบแจ้งหนี้การขาย 1 และใบกำกับภาษีซื้อ 1 ที่รายการด้านล่างจะมีแถบข้อความสีดำอย่างหมายเลขการติดตามปรากฏขึ้นมาแบบนี้ครับ ซึ่งที่ช่องข้อความดังกล่าวจะเอาไว้ใส่หมายเลขการติดตาม เพื่อใช้จัดการกับลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้ของเรานั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาลองสร้างเอกสารโดยระบุหมายเลขการติดตามลูกหนี้ที่เมนูใบแจ้งหนี้การขายนะครับ ระบุข้อมูลบนเอกสารให้เรียบร้อย จากนั้นให้คลิกมาที่รายการหมายเลขการติดตามที่ด้านล่างตรงนี้ คลิกที่ปุ่ม FN ที่ด้านขวามือ และเลือกคำว่าสร้างหมายเลข จากนั้นกดที่ปุ่มใช้ได้เลยครับ หลังจากตรวจสอบแล้วไม่พบส่วนที่ต้องแก้ไขอะไรเพิ่มเติม ก็ให้กดปุ่มบันทึก F8 ได้เลยครับ เมื่อกดบันทึกเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเข้ามาที่บัญชี 2 ลูกหนี้ เมนูรายการลูกหนี้ เมื่อคลิกเข้ามาที่เมนูดังกล่าวแล้ว จะสามารถตรวจสอบรายการของหนี้ที่เพิ่มขึ้นมาหรือว่าลดลงได้นั่นเองครับ เมื่อสักครู่เรามีการสร้างเอกสารใบแจ้งหนี้การขาย 1 เข้ามาด้วยยอดเงิน 53,500 ซึ่งรายการดังกล่าวก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราจะมาลองทำรับชำระยอดหนี้ดังกล่าวกันนะครับ โดยสามารถทำการรับชำระยอดหนี้ดังกล่าวได้ผ่านเมนูรับชำระหนี้ตรงนี้ครับ เมื่อคลิกเข้ามาที่รายการดังกล่าวแล้ว หากต้องการทำรับชำระ ให้นำเมาส์ไปวางค้างไว้ที่คอลัมน์มูลค่าจ่ายแบบนี้ได้เลยครับ จากนั้นให้มาคลิกที่ปุ่มสร้างใบสำคัญรับ เพื่อทำการสร้างเอกสารรับเงินและล้างหนี้ครับ หรือถ้าหากไม่ต้องการทำรับเงินผ่านที่หน้าเมนูนี้ สามารถทำการรับเงินและล้างหนี้ได้ที่เมนูสมุดรายวันรับเงินได้เช่นกันครับ โดยให้คลิกไปที่บัญชี 1 บันทึกทันที สมุดรายวันรับเงิน ระบุข้อมูลการทำรับชำระให้เรียบร้อย โดยที่รายการบัญชีเงินฝาก ให้ระบุเป็นบัญชีที่มีการรับเงินเข้ามา ในที่นี้กำหนดให้เป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทย จากนั้นที่ช่องรหัสบัญชีข้างๆ ให้ใส่เป็น ลูกหนี้การค้าของเรานะครับ ระบุรหัสของลูกหนี้และจำนวนเงินให้เรียบร้อย จากนั้นให้คลิกที่คำว่าระบุข้อมูลที่ด้านขวาตรงนี้ เลือกเอกสารที่มีการตั้งหนี้เอาไว้เมื่อสักครู่ แล้วกดที่คำว่าใช้ได้เลยครับ เมื่อกดใช้แล้ว ที่รายการระบุข้อมูลจะมีแรงเงาสีส้มๆแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งจะหมายความว่ามีการลิงก์กับเอกสารที่เราตั้งหนี้ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อไม่มีรายการอะไรที่จะต้องแก้ไขเพิ่มเติม ก็สามารถกดปุ่มบันทึกได้เลยครับ ทีนี้เราจะมาลองตรวจสอบสถานะการชำระเงินของลูกหนี้กันนะครับ โดยให้คลิกมาที่บัญชี 2 ลูกหนี้ สถานะการชำระเงินของลูกหนี้ ระบุชื่อของลูกหนี้แล้วกดค้นหาได้เลยครับ จะเห็นได้ว่าระบบก็จะมีการแสดงบันทึกการชำระเงินของลูกหนี้ให้แบบนี้ครับ